สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้หนุ่ยพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดหนุ่ยไปเก็บมาวังหันจ้ะนี่ ทะแดม ว่าสิไปเก็บเห็ดเอ่อเผิงจ้ะเจอกันอยู่ป่าเห็ดเผิงจ้า มาฮอดสวนแล้วจ้าพี่น้อง นี่ เตะ <laughs> บ่เห็น เห็ดเผิงนี่กำลังขึ้นจ้ะ <coughs> มาแต่หาเห็ดโคกเฮาก็มาหา เห็ดผึ้งเห็นแม่ว่าอยู่สวนขึ้นเห็ดแล้ว สวนนี่ก็รกรกจ้ะพี่น้อง บ่ได้ทำความสะอาดเลย เบิ่ง <laughs> รกแฮงจ้ะ ไอ้ ไปจ้าเก็บเห็ดกันจ้า เอาแบบยาวๆเลยนะจ้ะ นี่ แบบไม่ตัดต่อเลย เพอเพิ่นอยู่ใกล้กันเนาะ อีกสองอัน อันท่อกำปั้นก็มีจ้ะอันทำนิ้วโป้งหมู่นั้นก็มี กำลังขึ้นเนาะ เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งทาม ปลูกได้เด้อจ้านี่ ใครอยากปลูกอยากเรียนรู้สอบถามนี่ได้เด้อจ้า ยินดีให้คำแนะนำนะคะ สวยๆ อันนี้อันน้อยอยู่ตอนนี้ว่าเปอร์เซ็นต์ฟอสูงเพราะว่า เพิ่นอยู่ใกล้อันใหญ่แล้วกะเพิ่นบ่ใหญ่นำหมู่แหมจ้ะ เพิ่นยังน้อยอยู่ บานแล้วจ้ะพี่น้อง บ่ได้เข้ามาเบิ่งสวนจักเทื่อ แต่แบบนี้พอดีจ้ะกำลังแกงแซ่บนะ เอานี่เอาตามาหน่อยไปหรือเปล่า <laughs> นี่จ้ะ ดอกงามๆ ในนี่ก็มีเนาะจ้ะประมาณสองสามอัน เดี๋ยวไปเอาผลจ้ะ ขอข้ามหน่อยนะ นี่ระยะในเหยียบ นี่ให้เบิ่ง ค่ะใหม่ๆเนาะ นี่ แล้วข้างในอีก นู่น <laughs> เพิ่นว่าทันได้ใหญ่ปานใดจ้ะ ให้เพิ่นใหญ่ก่อนเนาะ เราก็เอาแต่ดอกที่ว่าอั่น พอเอา อืม นี่ก็ว่านี่บายถูกหยัง นี่ สองอัน เห็นว่านี่จับถูกอัน กิ้งกือจ้ะพี่น้อง <laughs> อันนี้นี่สิขยำไว้เนาะ เชื่อ ว้า <laughs> เต็มตาแล้วอ่ะ <laughs> เอ่อ มันยังยังอีกสองดอกที่ว่า <coughs> มันบานเต็มที่เนาะจ้ะ อืม <coughs> เฮ็ดจั่งใดน้อ เดี๋ยวนี้พาไปเบิ่งจ้าพุ่น โอ้ย ค่อยๆย่างก่อน ย้านพี่น้องลายหูลายตา นี่บ่ว่านี่เอาไปหมดบ่ ไม่ ดอกใหญ่มากค่ะ ก็สิเอาไปหมักเชื้อต่อจ้านี่ <laughs> นี่สิเอาใส่จั่งใด เหลืออีกดอกหนึ่ง สวนผักหวานนี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย บ่ได้มาดูแลรกคักจ้ะนี่ เปอร์เซ็นต์เห็ดขึ้นในหั้นสูงอยู่จ้ะ แต่ว่านี่บ่ได้เข้าไปเบิ่งจักเทื่อเนาะ ให้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก่อนเนาะจ้ะ สิมาดูแล สิมาทำความสะอาดแปลง อุ๊ย <laughs> เต็มตาแบบจุกๆจ้า นี่ ว่าหัวมีอีกบ่ไอ้ที่ว่าดอกพอเอา บ่ได้หาคักเนาะจ้ะ ป้า <laughs> นะ เต็มตาแล้ว นี่ก็มีเนาะจ้ะนี่ แต่นี่บ่เอา นี่สองอัน จงไว้ให้เพิ่นใหญ่ เสมอกันกับอันที่นี่จงไว้จ้ะ นี่จ้ะอีกอันนี่พี่น้อง เก็บไว้ เก็บไว้ อันนี้ก็อีกอัน พอเอาไปนอ <laughs> เอาส่ำนี้ไปก่อนเนาะจ้ะ ถ่ายแบบยาวๆเลย ลายหูลายตาขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง จ้า มื้อนี้นี่ก็ได้เต็มตาน้อยในอีกแล้วจ้ะพี่น้องเบิ่ง มาเก็บข้าวเดียว <laughs> เพิ่นอยู่จุ่มเดียวกันจ้า เราก็เลยใช้เวลาเก็บบ่โดนเนาะ ไอ้ดอกน้อยๆที่เหลือนี่ก็สิจ่งไว้เนาะ ถ้าเก็บมื้ออื่นจ้า จ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะจ้า มื้อนี้นี่มาพามาหาเก็บเห็ดเผิ้งเนาะ มาไปเก็บเห็ดป่าเห็ดโคกแล้วได้เห็ดตะไคร้มาส่วนหนึ่งแล้วจ้า อันนั้นก็ลูกค้าจองไว้แล้วจ้า แต่ว่านี่ก็ได้บ่หลายปานใด เพราะว่าเห็ดกำลังยุบ แม่ก็เลยว่ามันมีเห็ดเผิ้งอยู่สวนนี่เลยเข้ามาเบิ่งจ้า ปรากฏว่าได้เป็นตาน้อยหนึ่งเลยจ้า ช่วงนี้ก็ห่างหายจากการทำคลิปเนาะจ้า ยากคักจ้าพี่น้อง เทิงกรีดยางเนาะ เทิงขายของแล้วก็เทิงไปไอ้สามข้าวนาจ้านี่ นี่มีเวลาว่างก็มาถ่ายให้เบิ่งจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้าพี่น้อง อาเพิ่งเบื่อนี่เด้อ